ทีมนะคะขึ้นบนเวทีเลยนะคะ เตี้ยตบแปะนะคะซามไรกับไอ้ด่างนะคะ TNT พบหลานในบาเล่า เซฟาย ฤดูร้อนต้องบอกใคร ความในใจต้องบอกเธอ หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มหนึ่ง Bird by Sleep โดนัทรสเพลิงและ Two Machine Gun ค่ะ โอ้โห พอขึ้นครบแล้วก็คือเหมือนเวทีจะเล็กลงไปเลยนะคะ มาด้านหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมารู้ผลคะแนนผลการแข่งขันกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับเกียรติจากทางด้านของคณะกรรมการของเราทั้ง 4 ท่านนะคะ ในการคอมเมนต์นะคะ เพื่อที่น้องๆจะได้เอาไปพัฒนาตัวเองต่อนั่นเองค่ะ รวมไปถึงจะได้แบบมีกำลังใจนะคะ โอเคเนาะครบแล้วนะคะ ครบทั้ง 10 ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฟังคอมเมนต์จากทางด้านของคณะกรรมการของเราทั้ง 4 ท่านนะคะ ขออนุญาตเริ่มจากบก.ยูตาของเราเลยนะคะ คุณพิทูล ติรพัฒนพันธ์นะคะ editor จากวิบูลย์กิจ Publishing ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมพิทูล ตีรพัฒนพันธ์ครับบรรณาธิการสารพิมพ์วิบูลย์กิจครับ ก็พูดรวมๆเลยแล้วกันนะครับจากที่เห็นน้องๆมาตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงรอบตัดสินแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่า ทุกๆทีมเนี่ยก็มีการพัฒนาทั้งหมดนะครับและแสดงจุดเด่นที่ พูดได้ว่าไม่ซ้ำกันอ่ะแต่ละทีมก็จะมีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันและแต่ที่แน่ๆคือ มันดูดีขึ้นหมดเลย ทั้งด้านเครื่องแต่งกายการแสดงนะครับแต่นั้น แบบว่าผมที่ให้คะแนนส่วนตัวไปเนี่ยนะครับ ได้เท่ากันหลายทีมมาก นะครับแต่ก็แน่นอนพอกรรมการ4คนบวกเข้าไปกันหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลแพ้ชนะออกมาผลชนะที่1 2 3อะไรออกมานะครับก็ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนดีกว่าครับว่า ทุกคนทำได้ดีมากเลยนะครับก็สนุกมากครับวันนี้แม้แต่กรรมการก็สนุกมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณบก.ยูตะด้วยค่ะถัดไปเลยนะคะคุณกวินโรจน์รัตนวานิชค่ะ Digital Manager จากบริษัทจิมเอ็กซ์เพรสเด็กจำกัดค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมกวิน โรจน์รัตนวานิชจาก Digital Manager จากบริษัท d m a k e Dex นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้เป็นกรรมการประกวดจนถึงรอบสุดท้ายนะครับปกติก็บางทีก็จะได้เป็นแค่รอบคัดเลือก ไม่ค่อยได้เป็นรอบสุดท้ายปีนี้ถึงรอบสุดท้ายขอบคุณมากที่ยังเชิญมานะครับ ก็สำหรับในปีนี้ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนรอบคัดเลือกแล้วว่าหลายๆคนชอบ กัก ความสามารถเอาไว้ แล้วมาปล่อยกันตอนสุดท้ายก็เป็นเรื่องปกติเป็นแท็กติกของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเราเองก็เคยมีคอมเมนต์กันตั้งแต่ตอนรอบคัดเลือกไปแล้ว บางทีมก็ปรับบางทีมก็ไม่ปรับ ซึ่งมันมีจุดที่มันมาเฉือนกันตรงแถวๆนั้นแหละ นะครับ ส่วนตัวผมพูดเองเลย ผมให้คะแนนเรื่องการแสดงสูงสุดให้ทีมนี้นะ ฤดูร้อนต้องบอก ไทยดาวมีใจต้องบอกเธอ ผมให้คะแนนการแสดงสูงสุด เพราะผมคิดว่าสนุกสุด แล้วเขากล้าฉีกจากทุกอย่างที่เขาอยากทำอันนี้ผมพูดจริงๆเรื่องความสนุกนะ เรื่องอื่นผมไม่ได้พูดแบบนั้น แต่ว่าเรื่องความสนุกผมให้เต็มร้อยเลยผมกล้าพูดได้นะครับหลายๆทีมก็ เรียกว่า ไอ้ที่เคยทำตอนรอบที่แล้วดันดีกว่าแฮะก็มีเหมือนกัน กลายเป็นว่าการไปลดทอนอะไรลงบางอย่างเนี่ยมันลดลงทำให้มันเฉือนกันตรงเรื่องเล็กๆน้อยๆ มันไปตัดกันตรงนั้นแหละ ซึ่งสุดท้ายพอในกลุ่มกรรมการประชุมกันแล้วก็ สุดท้ายเราก็ได้ทีมที่ดีที่สุดออกมาได้จริงๆ ทีมที่เราคิดว่ามีโอกาส มีความสามารถสูงสุด จริงๆมันต่างกันนิดเดียว แต่ว่าเราหน้าที่ของเราคือเราให้ทีมที่ดีที่สุดวันนี้ เรื่องมีแค่นี้ นะครับ
ค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจน้องๆทุกคน ใครไม่ได้ปีนี้ไม่เป็นไร มันมีทุกปีมา เจอกันปีหน้าได้ ฝึกสะสมฝีมือไว้ครับ มันเจอกันนิดเดียวจริงๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณกวินด้วยนะคะ มาถึงอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณคมกุญชร ณ อยุธยาค่ะ จากเว็บไซต์ PropsOps CosplaySite ค่ะ
ครับก็ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะพูดสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเลย คือผมชื่นชมทุกๆทีมที่ขึ้นประกวดนะครับผมคิดว่าวันนี้คนดูได้เห็นชุดเห็นการแสดงเนี่ยทุกคนรู้ว่ามันต้องผ่านการฝึกฝนผ่านการทำชุดทำอุปกรณ์เนี่ยใช้เวลามากๆนะครับในแต่ละทีมเพราะฉะนั้น ผมให้ความสำคัญกับตรงนี้และผมชื่นชมมากๆนะครับอันนี้รู้สึกชื่นชมจริงๆ และในฐานะที่เป็นทั้งกรรมการแล้วก็ตัวเองก็เป็นคอสเพลเยอร์เนี่ยก็จึงรู้สึกทั้ง ปลื้มใจที่ได้เห็นอะไรดีๆขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีความ รู้สึกว่าน่าเสียดายที่มันเป็นการแข่งขันนะครับ ซึ่งมันก็จะมี ทั้งผู้ที่ได้รางวัลและไม่ได้นะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่าวันนี้แต่ละทีมเนี่ยมีจุดดีจุดเด่นแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ พวกตรงนี้แหละความแตกต่างนี่แหละที่กรรมการอย่างเราก็จะมาหักคะแนนบ้าง เพิ่มคะแนนบ้างนะครับ มีหลายทีมที่ผมคิดว่าทำได้ดีขึ้นจากรอบออดิชั่น แล้วก็มีหลายทีมที่รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนตอนรอบออดิชั่นน่าจะดีกว่าหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้มันจะเชื่อเฉือนกันหมดนะครับ แล้วก็อันนี้ผมคิดว่าผมคงพูดไม่เกินความจริงว่าในที่คุยกับในคณะกรรมการเมื่อกี้เนี่ยเราก็มองออกว่าบนเวทีนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ทีมเดียวที่แบบมันเวลาถ้าได้ส่งไปญี่ปุ่นแล้วเราจะมีลุ้นรางวัลผมใช้คำนี้เลยไม่ได้มีแค่ทีมเดียวนะครับมีหลายทีมเลยที่เรารู้สึกว่าถ้าเขาได้ไปอ่ะเขาอาจจะมีลุ้นรางวัลจริงๆนะ ซึ่งมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากว่าเราจำเป็นต้องเลือกแค่ทีมเดียวนะครับ ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทีมที่ได้รางวัลแล้วก็ผมขอปรบมือให้กำลังใจกับทุกๆทีมนะครับผมคิดว่า ผมดีใจที่ได้เห็นคอสเพลย์ดีๆขนาดนี้ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคุณบุ๊กกิ๊กมากค่ะและท่านสุดท้ายของเราเลยนะคะคุณจีรนันท์จิระบุญญานนท์ค่ะแฟนพันธุ์แท้การ์ตูนญี่ปุ่นค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ปีนี้ จริงๆอยากบอกว่ามีอยู่4ทีมนะส่ง4ทีมนี้ไปทีมไหนก็ได้ไปประกวดได้เลย มั่นใจว่า ใน4ทีมนี้ต้องได้รางวัลสักอัน และแต่ละทีมเนี่ย มีจุดเด่นที่ต่างกันมากๆด้วย อย่างเรื่องชุดนะปีนี้บอกเลยนะตอนแรกที่ดูชุด ข้างในบอกว่าสงสัยเราจะตัดสินใจยากแล้ว จริงๆเพราะว่างานเนี้ยบ และแตกต่างกันด้วยนะ อย่างหมูเนี่ยบอกเลยว่าปีนี้งานเนี้ยบจริง ยอมรับเลยคือถ้าเกิดสมมติว่าคิดว่าจะไปส่งประกวดสู้ฝรั่งเศสอย่างปีที่แล้วเนี่ยที่งานเขาเนี้ยบเนี่ย มั่นใจว่าไปลุยเขาพอลุ้น อย่างบรรยากาศของการ์ตูนเนี่ย ดูปั๊บก็รู้อ่ะนี่คือ character การ์ตูนที่มันแบบ over ออกมานิดนึงแต่มันได้อารมณ์คอสเพลย์อย่างการ์ตูนนี่คือ การออกแบบชุดที่ดีอย่างนึงไม่เหมือนกันนะนี่งานเนี้ยบนี่งานนี้นี่คือ concept ถูกปะมันคืองาน concept ภูมิใจ อย่างงานของ TNT อ่ะ ชุดเนี้ยบมาก เก็บรายละเอียดและ movement ดีมากและที่ชมมากๆด้วยนะคือ คิวคุณเป๊ะที่สุดใน10ทีม ทุกทีมดูนะครับหลายทีมเนี่ยคุณได้คะแนนน้อยลงเพราะ TNT เขาคิวเป๊ะมาก จงเจ็บใจตัวเองแล้วไปพัฒนาตัวเองเพิ่ม นะครับ แล้วก็ ชุดโอ้โหบอกจริงนี่นะ คือมันเก็บรายละเอียดได้เป็นแบบเป็นชุดที่แบบใช้งานจริงได้อะมีอยู่3ทีม ที่บอกได้เลยอะไททัน movement เนี่ยชุดนี่คือขยับปั๊บนี่เอา ไปเล่นอะไปแบบ movement ได้จริงมันไม่ใช่แค่คอนละชุดคุณ movement ได้ละ เนี่ย movement ได้ละ อันนี้ไม่ต้องพูดถึง movement แบบตลก คือ2ทีมที่ยกให้ความบ้านะครับ ชอบพูดยาวทุกทีทุกปีด้วยเพราะว่ากรรมการมักจะชอบกักไม่บอกว่าคุณมีจุดอ่อนอะไรแต่ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียผมอยากบอกเพราะว่าถ้าเกิดคุณเห็น
ค่ะ
แล้วคุณไปแก้ปีหน้าแล้วคุณมาดีกว่านี้เก่งกว่านี้ให้ผมตัดสินยากกว่านี้ผมแม่งโคตรมันเลยผมภูมิใจพวกคุณทุกคนเลยที่คุณอยู่บนเวทีเนี่ย โคตรเจ๋งเลยอะทุกคนอะ แต่รางวัลมันมีรางวัลเดียวอะ ที่จะส่งไปต่างประเทศแล้วไปชิงกับเขาใน4ทีมนี้นะคุยกันละทุกคนมีศักยภาพหมด นะครับแล้วก็ แต่โชคดีปีนี้ ตอนแรกคิดว่าจะตัดสินใจยากมาก มีคนช่วยตัดคะแนนตัวเองไป2เรื่อง เรื่องแรกมาสาย
อืมค่ะ
เป็นหนึ่งในคะแนนที่เราต้องยอมรับกันว่ามันคือคะแนน นะครับ ใครสายคุณโทษตัวเองคุณจะโทษคนอื่น มันคือหนึ่งในคะแนนที่คุณเสียไปแล้วไอ้ในคะแนนที่คุณเสียไปจริงๆคุณอาจจะไปอยู่ในตัวท็อปก็ได้นะแต่คุณตัดสิทธิ์ตัวเองเนื่องจากคุณสาย เสียดายแทน คะแนนนี้นะครับอันที่สอง เป็นคะแนนที่ อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะบอกเลย ท็อปเยอะแต่คนขนคนเดียวเนื่องจากว่าอะไรการออกแบบมันจำกัด คนหนึ่งช่วยขนไม่ได้เพราะใส่ชุด อีกคนหนึ่งวิ่งเป็นระวิงเลยและไม่ทันเวลา เท่ากับตัดคะแนนตัวเองถูกไหมครับ บนเวทีนี้ผมบอกเสมอกับกรรมการทุกคนไม่ว่าใครมีเวลาแค่ไหน สิ่งที่ทุกคนควรได้คือใครที่ทำดีที่สุดบนเวทีนี้ควรจะได้รางวัลไป นี่คือความแฟร์และยุติธรรมที่สุดของพวกเราทุกคนและเราต้องยอมรับเพื่อนเราถ้าเกิดเพื่อนเราได้ นะครับก็พูดแบบคนบ้าการ์ตูนเพราะผมเป็นแฟนพันธุ์แท้การ์ตูนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยที่อยู่บนเวที inner หลายๆคนที่ชอบผมชอบ inner มากที่สุดเพราะนั้นเนี่ยจริงๆทีมที่บ้าๆบอๆเนี่ยจริงๆแล้วผมให้ก่อนชุดอีก เพราะอะไรธรรมชาติของเราอะคอสเพลย์เริ่มต้นอะชุดตั้งแต่แรกไม่ได้สวยนะมันมาจากนี่ มาจากหัวใจที่อยากขึ้นบนเวทีคุณชอบตัวนั้นแล้วอยากขึ้น ตรงนั้นผมอยากให้คุณยังมีอยู่คุณขึ้นประกวดแล้วคุณคิดถึงรางวัลมากจนไปคุณจนคุณเกรง 2-3 ทีมที่คุณเกรงตรงนั้นคุณกลับไปแก้ไขใหม่เถอะ เสียดายแทนคุณอย่าลืมแต่คุณขึ้นบนเวทีสิ่งที่มันมีค่ามากกว่าตรงนั้นนะอย่างน้อยที่สุดเวทีนี้เป็นเวทีของคุณ3 นาทีนั้น ทำให้มันเป็นประกายตัวคุณให้มากที่สุดชนะหรือเปล่าไม่รู้แต่เวลานี้ฉันมีความสุขบนเวทีนี้มากที่สุดทำไมคุณไม่ให้รางวัลตัวเองอันนี้ อันนี้ผมฝากไว้นะครับ3 อัน3 ทีม ใน4นะครับที่มีโอกาส3ทีมนี้บอกได้เลย ที่เสียดายทีมหมู คุณรู้ไหมว่าคุณ ทำชุดได้ perfect มากประทับใจมากคือคิดว่าโอ้โหเฮ้ยคุณมาครึ่งทางละ แต่คุณกำลังพาผมหลงไปในละครเพลง แล้วผมก็หลงตามมันไปด้วยนะมันคืองานสร้างสรรค์ชั้นดีชิ้นหนึ่งเลยนะ ชอบมากด้วย แต่สติวินาทีสุดท้ายผมถามตัวเองว่าผมกำลังดูละครเพลงหรือผมกำลังดูประกวดคอสเพลย์ คะแนนสุดท้ายของคุณเลยโดนอีกทีมหนึ่ง ซึ่งเป็นประกวดคอสเพลย์ตามคอนเซ็ปต์ ต่างกันแค่นี้นิดเดียว มันจะใบ้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวประกาศอีกอ่ะ เชิญประกาศครับเพราะว่าพูดยาวแล้วเดี๋ยวย้ายนี่ เฉลยเกือบหมดละ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณจิรนันท์ด้วยนะคะแฟนพันธุ์แท้การ์ตูนญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ น่าจะเป็นช่วงที่หลายๆคนรู้จริงแล้วก็อยากจะรู้กันแล้วนะคะเราจะขออนุญาตนะคะเริ่มประกาศตั้งแต่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะหรือว่าที่3นั่นเองค่ะซึ่งรางวัลนี้นะคะต้องขอกราบเรียนเชิญคุณโทโมมิโคบายาชินะคะกรรมการบริหารบริษัท Gyu Creative จำกัดนะคะเป็นผู้ให้เกียรติในการมอบรางวัลค่ะ เปิดซองกันตรงนี้เลย สดๆร้อนๆเลย และ ทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 2 หรือว่าที่ 3 นะคะของการประกวด World Cosplay Summit Thailand 2023 ได้แก่ แสดงความยินดีด้วยนะคะกับทีม Two Machine Gun ค่ะ จะได้รับรางวัลนะคะ เป็นเงินสดมูลค่า 5,000 บาทค่ะ จาก Metal Slug Series นะคะ ดูแล้วทำให้อยากกลับไปเล่นเกมเลย แสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณโทโมมิโคบายาชินะคะ กรรมการบริหารบริษัท Gyu Creative นะคะที่ให้เกียรติในการมอบรางวัลค่ะ รางวัลต่อไปที่เราจะประกาศนะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะหรือว่าที่2ค่ะต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณยุพเรศเอธุรประธานประธานบริหารบริษัท Gyu Creative จำกัดค่ะให้เกียรติในการมอบรางวัลค่ะ และสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ของการประกวด World Cosplay Summit Thailand 2023 ได้แก่ แสดงความยินดีกับทีม หมูหมึกกุ้งหุงอุ่ ตุ๋นต้มนึ่งค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ก็จะได้รับรางวัลนะคะเป็นเงินสด 10,000 บาทค่ะ ต้องบอกเลยว่า วันนี้เนี่ยเหมือนที่คณะกรรมการบอกไปคือทุกทีมทำได้ดีมากๆนะคะ และเป็นปีที่ทำให้เราเห็นเลยว่าโหปีนี้ คณะกรรมการหนักใจแน่ๆขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณยุพเรศ เกตุรประคันนะคะประธานบริหารบริษัท Gyu Creative จำกัดด้วยนะคะที่ให้เกียรติในการมอบรางวัลค่ะ และมาถึงรางวัลชนะเลิศนะคะต้องขอกราบเรียนเชิญค่ะคุณณรงค์ศักดิ์พุ่มพวงผู้จัดการ Facility Management จากศูนย์การค้า Central Bangna นะคะให้เกียรติในการมอบรางวัลค่ะ และสำหรับรางวัลชนะเลิศกับการประกวด World Cosplay Summit Thailand 2023 ได้แก่ แสดงความยินดีกับ ทีมไหนคะ โดนัทรถเครื่องค่ะ One Piece ยินดีด้วยนะคะทีมนี้นะคะจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะไปแข่งขันนะคะที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นกับการแข่งขันของ World Cosplay Summit 2023 รางวัลที่ได้รับนะคะจะเป็นเงินสดมูลค่า 20,000 บาทค่ะโล่รางวัลและรวมไปถึงตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะบินไปประกวดกับเราค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญนะคะ คุณยุพเรศ อินทุรประพันธ์นะคะประธานบริหารบริษัท Gyu Creative จำกัดนะคะคุณโทโมมิโคบายาชินะคะกรรมการบริหารบริษัท Gyu Creative จำกัดค่ะให้เกียรติในการขึ้นถ่ายรูปนะคะพร้อมกับผู้ได้รับรางวัลทั้ง3รางวัลค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกทีมด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลแล้วก็ต้องบอกเลยว่าต้องขอชื่นชมในทุกๆทีม ต้องขอชื่นชมจริงๆนะคะปีนี้ขอบคุณด้วยต้องขอขอบคุณทุกๆทีมมากๆที่ทำให้เราได้ เห็นโชว์ดีๆได้เห็นแรงบันดาลใจ ได้เห็นความรักนะคะในการที่ อยากจะคอสนะคะแล้วก็มาประกวดรวมไปถึงการสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นชุดต่างๆหลายๆทีมนี่ต้องบอกเลยว่าชุดดีมากๆทำมานี่คือชุดมาสวยอยู่แล้วเลยนะคะ ยิ่งพอมา action ได้นี่ โอเคนะคะกล้องไหนจะถ่ายรูปนะคะ ขอให้สัญญาณมือเลยนะคะพร้อมนะคะ1 2 3ค่ะ อีกกล้องนะคะ พร้อมนะคะ1 2 3ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญทั้ง3ท่านนะคะยังอยู่กับเราบนเวทีนะคะและขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านนะคะให้เกียรติในการขึ้นถ่ายรูปกับเราบนเวทีด้วยนะคะรวมถึงนะคะมีของที่ระลึกมอบให้กับคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะคะกราบเรียนเชิญเลยนะคะคุณพิทูล ศิรพัฒนพันธ์นะคะบก.ยูตะนะคะ editor จากวิบูลย์กิจพับลิชชิ่งค่ะคุณกวินโรจน์รัตนวานิชนะคะ Digital Manager จากบริษัทดีมเอ็กซ์เพรสเด็กจำกัดค่ะ คุณคมกุญชร ณ อยุธยานะคะเจ้าของเว็บไซต์ PropsOps CosplaySite และคุณจีรนันท์จิรบุญญานนท์ค่ะแฟนพันธุ์แท้การ์ตูนญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ ค่ะ กล้องไหนจะถ่ายขออนุญาตให้สัญญาณมือก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ตัวแทนประเทศไทยนะคะที่จะไปทำการแข่งขันที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถที่จะส่งกำลังใจนะคะรวมไปถึงติดตามการแข่งขันได้นะคะที่แฟนเพจของ World Cosplay Summit Thailand นะคะหรือว่าจะติดตามที่เพจของ gucreative.com ก็ได้ค่ะ กล้องไหนจะถ่ายให้สัญญาณมือได้เลยนะคะและกิจกรรมการประกวดดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนากรุ๊ปนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นค่ะ manage งานโดยบริษัท Gyu Creative จำกัดแล้วรวมไปถึงสถานที่ดีๆแห่งนี้นะคะกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนาค่ะ
เดี๋ยวขอเฮอีกหนึ่งรูปนะ
ขอเฮหนึ่งรูปนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนับให้แล้วเฮแล้วค้างไว้พร้อมกันนะคะพร้อมแล้ว1 2 3เฮ ค้างไว้ก่อนนะคะ ได้ไหมคะ
เรียบร้อยไหมครับเก็บภาพเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนะคะได้ทุกภาพนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านขอบคุณผู้บริหารที่ให้เกียรติในการมอบรางวัลและแน่นอนค่ะขอบคุณทีมเข้าประกวดทุกทีมและขอเสียงปรบมือให้เขาอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตคุณณรงค์ศักดิ์นะคะยังอยู่กับเราบนเวทีรวมไปถึงคณะกรรมการทั้ง4ท่านนะคะ เพื่อมอบของที่ระลึกให้กับคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านค่ะ ส่วนอันดับที่1 2 และ 3 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะนัดเจอที่ backdrop ด้านนู้นเลยนะคะ backdrop ของงานด้านนู้นเลยนะคะอันดับที่1 2 และ 3 นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ backdrop ของงานนะคะด้านนู้นเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มอบของที่ระลึกนะคะให้กับคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านค่ะ วันนี้เชื่อว่าคณะกรรมการคงจะต้องใช้ พลังเยอะมากๆนะคะ ในการที่ จะต้องให้คะแนนแล้วก็ตัดสินนะคะและเชื่อว่า หลายๆทีมน่าจะเฉือนกันแบบนิดเดียวจริงๆ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าท่านที่ได้ดูตั้งแต่รอบ คัดเลือกนะคะจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศจะบอกเลยว่าโอ้โห วันนี้ หนักใจแทนคณะกรรมการปีนี้ถือว่าเป็นปีที่โอ้โหเราถือว่าเราได้ดูโชว์ที่ดีมากๆหลายๆทีมมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วขออนุญาตถ่ายรูปรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้บริหารของเราทั้ง3ท่านและก็คณะกรรมการของเราค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตกระเถิบขึ้นหน้านิดนึงดีไหมคะเขาจะได้โดนแสง นิดนึงโอเคค่ะ ค่ะกล้องไหนจะถ่ายให้สัญญาณมือได้เลยนะคะจะได้ภาพที่สวยงามนะคะ เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณณรงค์ศักดิ์พุ่มพวงนะคะผู้จัดการ Facility Management นะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนานะคะขอบคุณคุณยุพเรศอิทุราประคันค่ะประธานบริหารบริษัท Gyu Creative จำกัดค่ะขอบคุณคุณโทโมมิโคบายาชินะคะกรรมการบริหารบริษัท Gyu Creative จำกัดนะคะและคณะกรรมการของเราทั้ง 4 ท่านนะคะคุณพิทูล ตีรพัฒนพันธ์นะคะ editor จากวิบูลย์กิจ Publishing นะคะคุณกวินโรจน์รัตนวานิชนะคะ Digital Manager จากบริษัททีม Express Deck จำกัดนะคะคุณคมกุญชรณอยุธยานะคะเจ้าของเว็บไซต์ PropsOps CosplaySite นะคะและคุณจิระนันท์จิระบุญญานนท์นะคะแฟนพันธุ์แท้การ์ตูนญี่ปุ่นนั่นเอง